โอ้
สวัสดีครับพบกับพวกเราครับ
สวัสดีค่ะ
Friend on Street
Friend on Street ค่ะ
ผมโกแบงค์สายเผือกครับ
หนูอามเม็ดมะยมค่ะ
ครับวันนี้พามาชมสายเก็บสาย
อ่า
clean อีกคันหนึ่ง
อ่าสายเก็บสายกินรถยุค เก้าสิบค่ะโกแบงค์
ยุคเก้าสิบ มีต้องเก็บนะ
อ๋อ ตอนนี้มีต้องเก็บ
มีแล้วต้องเก็บเลยตอนนี้
มีเงินก็ซื้อไม่ได้อ๋อ
ซื้อไม่ได้นะ เพราะกว่าจะได้มาเนี่ย มันมีที่มา
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้เราพามาอยู่กับเจ้า
อ่า เจ้า Skyline อาร์สามสิบสอง
ครับ
จี ที อาร์ นะคะตัวนี้เป็นรถขับสี่หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าก็อตซิลล่า
อ่าหรือว่า อ่า อา
เอ่ อ
อันนี้เป็นรถของพี่เอ็กซ์เชียงกงสุราษฎร์ธานี
อ๋อ โอเค พี่เอ็กซ์เชียงกงสุระ
แต่วันนี้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวต้องต้องดูก่อนเพชรครับ
โอเค เรียกพี่เอ็กซ์หน่อยค่ะ
เพชรครับอ่าขอขอเชิญหน่อยพี่เชิญสวัสดีครับสวัสดีครับนี่
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ็กซ์ ค่ะ เชิญค่ะ
นะครับ ชื่อเสียงเรียงนามนะฮะ
นี่ อันนี้คือเจ้าของรถ ก็อตซิลล่าหรือ
นี่
Skyline อาร์สามสิบสอง
ครับ
เองนะ
ชื่อเสียงนี้ได้ยินมาสักพักเลยนะอ่าวันนี้มาเจอตัวจริงฮะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เอ็กซ์เชียงกงสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งก่อนพี่
ค่ะ
ครับ
คิดไปที่มาคันนี้ยังไงฮะ
เอ่อรถคันนี้เดิมทีเดิมทีเป็นรถของรุ่นน้อง
ครับ ครับ
เป็นนายทหารในค่ายนะครับเขาก็เลยเออซื้อมาแล้วก็ใช้จนพัง
อืม
แล้วก็
ใช้
อ่า
ผมไปซื้อใช้จนพัง
จนพัง
คือต้องบอกว่าความแรงไม่ต้องถามนะ
ผม อ่า เก็บมานานก็พังผมก็
เก็บมานาน
ครับ
เลยผมก็เลยไปขอซื้อต่อมา
อ่า
ขอซื้อต่อมา
ซื้อต่อมาซื้อต่อมาจริงๆแล้วผมผมก็เป็นอู่เป็นเชียงกงอยู่แล้วเราก็เอามาเอามาทำไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ อ
อ๋อ ก็คื
ทำไป
ืม
อเรามีอะไหล่มีของอยู่แล้วเรา
อืม
มีของพร้อมมีของพร้อมมีของพร้อม
ไม่กลัว อ่า พังยังไงเราก็ไม่กลัว
อ่านะฮะ
อืมทำไปเรื่อยสีสันอะไรพวกนี้คือลูกน้องผมเป็นคนทำทั้งหมด
ครับ
เก็บใหม่หมดอ่า
ช่วงลงช่วงล่างนะครับ
ครับอืมอ้าวมาดูกันหน่อยครับคันนี้นะฮะ
ครับ
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
part อะไรอะคะ ของวิวไซต์
เออคันชนหน้าเนี่ยคันชนหน้ามันจะ
ครับ
อ๋อกันชนหน้าเดิม
เป็นของ Skyline เดิมๆเลยแต่ว่าเอ่อ
อ๋อ
part ข้างล่างตรงเนี้ยข้างๆ
ครับด้าน
ค่ะ
เนี่ยเป็นของวิวไซ
ข้าง part ด้านข้าง
นะครับถ้าจะไม่ผิดเป็นของวิวไซ
อืม ของวิวไซต์
วิวไซส์
กันชนหลังของวิวไซ
อ่า
อืม
สปอยเลอร์หลังก็เป็นของเดิมๆของมัน
ค่ะ
ครับ
อ่าก็คือว่าด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับชุดแต่งก็จะเป็นของ
อ๋อ
ครับ
วิวไซส์
ค่ะ
ครับ
อันนี้กระจกมองข้างก็
ของวิวไซเหมือนกัน
วิวไซส์เหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่ ติดรถมาตั้งแต่ซื้อมา
อืม
ติดรถมา
อืม
อันนี้เป็นแม็กของ ทีสามเจ็ด
เอ่อของ ที สามเจ็ดครับ
ค่ะ ช่วงล่างก็จะเป็น
ครับ
โช้คมีโช้ค
ชุดสกายไลน์แท้
ครับมีโช้ค เอส
อ่า
คือสกายไลน์เนี่ยผมว่าความเหนียวเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วนะ
เคเอส อะไรพวกนี้หมดเดิมๆหมด
อืม
ใช่ใช่ใช่
นะ
ใช่คือ
ใช่
เพราะว่า
โดยปกติทั่วไปโกแบงค์ช่วงล่างสกายไลน์เนี่ย
ครับ
คือรถเหมือนเอ่ออย่างเช่น Zero เอ สามหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
จะเอาช่วงล่างสกายไลน์ไปแปลงใส่
ของสกายไลน์ไปแปลง
ใช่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 
อ่า
ใส่
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ใช่ก็คืออันนี้จะเป็น
คือพูดง่ายวันนี้เรามาเจอต้นตำรับ
เดิมแท้เลย
ใช่ใช่
ต้นฉบับต้นตำรับอ่า
ความเหนียวนุ่มเนี่ยเออ
ช่วงล่างสกายไลน์เลย
นะฮะ ใช่ฮะ
เออ
ก็
สกายไลน์
ดูแล้วมีเสน่ห์นะพี่นะฮะเป็นค่วามสวยแบบเดิมๆนะสายคลีนดูแล้วมีเสน่ห์มาก
ใช ค่ะ
ครับ
นะยุคเก้าสิบนะครับตัวนี้อย่างที่เกริ่นไปเบื้องต้นว่ามีต้องเก็บแล้วนะพี่เอกนะ
ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บ
นะเพราะว่าหายากมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับ อืมนะฮะ
โอเค
อ้าวเดี๋ยวเรา
อันนี้ไปดูด้านหลังกัน
มาดูด้านหลังเชิญครับพี่เอ็กซ์ครับเชิญครับเชิญฮะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นปีกหลังเดิม
เป็นเดิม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 ๆครับตัว
อ๋อ ปีก
เดิมๆ
นี้ตัวนี้
หลังเดิม
โอ้โ
อาร์สามสอง
ก็คือพี่เอ็กซ์
ห
ครับ
จะเน้นเดิมๆนะ
เดิมเดิม
นะ
ค่ะ
Skyline อาร์ สามสอง เนี่ยมันจะมี จี ที ทีจี
ครับ
ที เอส อะไรพวกนี้แต่ตัวนี้มันจะเป็น
ครับ
จี ที อาร์
จี ที อาร์ อ
จี ที อาร์จี
อืม
ที อาร์เนี่ยสังเกตได้ง่ายโป่ง
่าดู จี ทีอาร์
ตอนนี้
เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันโป่ง
แท้
ครับ
อ๋อ
เนี่ยโป่งมันจะมีโป่ง
ดูจากโป่งดูจากโป่ง
ก็คือให้ให้สังเกตโป่งด้าน
ดูจากโป่งข้างหน้าข้างหลังครับโป่งครับผม
ครับ
ข้างอ๋อ
ใช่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  สังเกตโป่งเลยถ้าเป็นตัวตัวที่ตัว
ก็คือ
จี ที อาร์ เนี่ย
ครับ
คือมันจะขับสี่ล้อเลย
แต่ตัว
จ้ะ
มาตั้งแต่โรงงานเลยใช่ใช่
นี้จะขับสี่ล้อ
จี ที ที จี ที เอสก็คือ
อืม
ใช่
ขับสองอ๋อ
ครับ
ตัว จี ทีอาร์
นี่
ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อ
ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วเครื่องเนี่ยเครื่องเนี่ยมันจะเป็นรหัส อาร์ บี ยี่สิบหก เลย
นะอ
ใช่ใช่
อืมก็คือต้นแบบของ
ืม ตรงรุ่นตรง
ใช่ครับอืมอาร์
ตรงรุ่น
รุ่นนะฮะ
บียี่สิบหกเลยครับ
อาร์บียี่สิบหกอ่า
นะฮะทุกอย่างก็จะเป็นเดิม
อันนี้ กันชนหลังก็เป็นของวิวไซ
ของวิวไซต์อันนี้อันนี้รุ่นน้อง
ๆวิลไซต์
อ่าก็คือเบิกมาพร้อมกัน
เขาเบิกมาใช่ใช่ อืม
ครับ
อันนี้เป็นปลายท่อของ
ไม่แน่ใจว่าของอะไรครับรุ่นพี่เขาจัดมาให้
อ่ะไม่แน่ใจ อ๋อโอเค
อ๋
จำไม่ได้
ก็
อ
น่าจะเป็น
ตามแบบ
นะ
ครับ
ตามนั้นเลย
บอกเลยว่าอันนี้ต้องเก็บแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันสักนิดหนึ่งฮะ
ต้องเก็บ เดี๋ยวไปดูภายในค่ะ
เชิญครับพี่ฮะมาฮะนี่
เชิญค่ะพี่เอ็กซ์
นะครับภายในมันจะเรียบหรูขนาดไหนดูฮะ
อ๋อก็ภายในเดิมๆนั่งสบาย
เดิมๆคันนี้ภายในจะภายในจะเน้นแบบเดิมๆครับเป็นเดิม
นั่งได้สี่คนก็แบงค์อ่
สี่คนนะฮะ
ๆเพลงเพราะเบาะนุ่มสบาย
า เพลงเพราะเบาะ
อ
ๆแอร์เย็น
นุ่ม
๋อ
เอาแบบสบาย
คือพอดูด้านในนะครับก็จะเป็นทรงออกแนวสปอร์ตนิดนึง
สาวๆชอบ ค่ะ อ่าฮะ
ๆครับ
นะครับมีความออกแนวสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นเบาะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้านะฮะดูแล้วแบบ
ก็คือ clean clean สะอาด
มันมันมีเสน่ห์ของมันอยู่ในตัวหนูอาม
ใช่ค่ะ
นะฮะ
คือคืออยากจะบอกว่า
สวยมากนะฮะ
มันสุดมากมันเนียบมากเลยโกแบงค์
เดิมๆร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
มันเป็นรถที่แบบยังคงสภาพเดิมแบบเนียบมากเลย
คือ บอกว่าแบบเก็บได้ดี
ใช่ค่ะ
นะเก็บได้ดีแล้วเก็บได้เนี้ยบมีความลงตัวทุกอย่าง
ใช่
นะฮะ
โอเค เดี๋ยวเราไปขอดูเครื่องกันค่ะพี่เอ็กซ์อ่
โอเค ดูเครื่องด้านหน้าสักนิด
ได้ครับ
า
หนึ่งฮะ
เครื่องอยู่รถ
ก็คือเป็น อาร์ บี ยี่สิบหก อย่างเช่นที่พี่เอ็กซ์บอกใช่ไหมเครื่องเดิม
เป็นเครื่องเดิมๆดึงแรงๆเลย
อ๋อ เปิดฝากระโปรงหน้า
โอเค
โอเคโกแบงค์นี่รู้งานนี่
ขออนุญาตขออนุญาต
อ่าเมื่อผมตกใจหมดนะฮะ
เออ รู้งานนี่ เปิดฝากระโปรงเอง
นี่ผมเรื่องเปิดกระโปรงไว้ใจโกแบงค์ได้นะฮะ
อ่า ชอบใช่ไหม
ชอบอยู่แล้วครับนะกระโปรงรถนะหนูอามนะ
โอเค อ๋อ อันนี้ก็เป็นเครื่อง
มา
เป็นเครื่องอันนี้เป็นเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆเลยครับเป็นเครื่องเป็นเครื่อง
อาร์บียี่สิบหก อ่านี่
อาร์ บี
อืม
ดู
หก
นะตามที่บอก
เทอร์โบก็เป็น เอช เค
ใช่ใช่
อ่
อ่า
ใช่
า ก็เป็น
ไอ้ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าไอ้พวก body พวก
ครับ
ค่ะ
เอ่อช่วงล่างและพวกงานสีทุกอย่างเนี่ยผมจะทำเองแต่ว่าเครื่องเนี่ยผมจะ
อ่ะฮะ
อืม
ให้รุ่นพี่รุ่นพี่คือพิลิตพิลิตอาร์ซีใช่พิลิตพิลิตของดีเมืองปทุมพิลิต
สำนักนี้หรือเปล่าฮะ นี่
อ๋อ
อาร์ซีนู่นนู่นติดติดติด
อ่า
โอเค
พิลิตนะครับ
อาร์ แอนด์ ซี อูช่างฤทธิ์
ถ้าเข้าไปดูใน
อาร์ เอ็นซี
ของดีเมืองปทุม
ในเว็บไซต์ก็น่าจะเจอพิลิตนะครับ
ค่ะ
ครับ
พิลิตพิลิตพิลิต
ได้
อ๋อแต่ว่าเหมือนสีเหมือน body
ก็คือเป็นคนเซ็ต
อ่าใช่ใช่ทำเอง
ด้านนอกทุกอย่างจะเป็นของพี่เอ็กเอง
ใช่ใช่ทำ
ค่ะ
ดูแลเองแต่ว่าพอเป็นเครื่องเนี่ยก็ให้ทางพี่ฤทธิ์ดูแล
เองทำเองแต่ว่าเครื่องเนี่ย เครื่องเนี่ย ใช่
เห็นพี่เอ็กซ์ทำเองนะคะ เนี่ยแอบบอก
หม้อน้ำต้องทำเองครับ
หม้อ
นี่
หม้อน้ำหม้อน้ำจากที่อู่ทำเอง
น้ำนี่คือมาจากที่อู่พี่เอ็กซ์เลย
ใช่
ไม่ธรรมดานะฮะเออ
อ่า อันนี้ก็เป็นท่อรั่วไอดีเกต
เอ่อท่อร่วม
ทอร่วมไอดีเกต
ดี้
ไอดีท่อร่วมไอดีพิลิตก็จัดมาให้เป็นของเกดดี้
ดี้
อ๋อของเกดดี้
ท่อร่วมไอดีเกดดี้แล้วก็มีเอ่อ
ดังหัวฉีด
รางหัวฉีดของเกดดี้
ครับ
อ๋อของเกดดี้เหมือนกันอันนู้นก็ Regulate
เหมือนกัน ครับ เกดดี้ของเกดดี้ regulator ของ
อ่า
อ่า
พี่
เอส เค เอส
พี่เอ็กซ์ครับอันนี้เครื่องเนี่ยมีการ
เอสเคส
overhaul มาไหมหรือว่ายังเป็นตัวเดิมหรือยังไงฮะ
เครื่องเครื่องเป็นเครื่องเป็นเครื่องจริงแล้วเนี่ย อาร์ บี ยี่สิบหกเนี่ยเป็นเครื่องเดิมอยู่แล้วแต่ว่าพิลิต
ครับ เครื่องเดิม
พิลิตเอาไปโมใหม่
อ่ามีการโมใหม่
โมใหม่นี่หมายถึงว่า รถเนี่ยทำระดับเจ็ดแปดร้อยม้าเนี่ยมันต้องมี
อ่า
โอ้
มันต้องมีลูก
อ่า
อ่า
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็น
ถ้าไม่มีลูกนี่เครื่องจะพัง
เจ็ดร้อยกว่าม้านะ
ก้านข้ออะไรก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
มีลูกมีก้าน
เพื่อให้มันรับกัน
มีลูกมีก้านมีปั๊มน้ำมันเครื่องมีถังองถังเอคันนี้คันนี้จริงๆผมจะบอกว่าคันนี้เนี่ยใช้น้ำมัน
ครับ
อี แปดห้า อ่า
แหม
อี แปดห้า
จูนเป็นอีแปดห้าแล้วโอ
อืมใช่ใช่ใช่ พอ อีแปดห้า
้
เนี่ยมันจะมันจะ up up
ครับ
up แรงม้าได้มากกว่า
ไม่ธรรมดานะฮะประมาณเจ็ดร้อยกว่าม้า
ก็เจ็ดร้อยกว่าม้า นี่ขนาดคำว่า
เจ็ดร้อยแปดสิบสามเ
ครับ
เดิมๆนะ
จ็ดร้อยแปดสิบสาม
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยแปดสิบสามนะฮะ
อ่าผมสั่งสั่งบอกว่าขับสบายสบายไม่
อ่า
ค่ะ
อันนี้สบาย
เค้นไม่เค้นไม่
อันนี้ขับ
สบายนะ
เค้นก็ได้น่าจะได้มากกว่านี้
สบายและได้เสียบกล่องอะไรไหมคะพี่เบิร์ด
ครับ
มีกล่องของเอฟคอนทอง
เอฟ
ครับ
อ๋อ
คอนทอง
เอฟคอนทองอยู่ข้างในนู่นอยู่ข้างในนู่นครับมีมีกล่องถ้ารถรถทำแบบนี้ต้องมีกล่องครับไม่มีกล่องไม่ได้
ครับผมแอป เอฟคอน ครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นนี่นะงานจาก
ใช่
ครับ
อูอันนี้เป็นอินเตอร์
สุดมากนะฮะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เยอะนะ
ต้อง
มาดูข้างหลังเดี๋ยวมาดูข้างหลังนิดนึงข้างหลัง
โอเคไปดูด้าน
นี่มาฮะ
รถมัน
หลังกัน
เชิญครับพี่
จะมีนี่นี่นี่ให้ดู
ได้
รอบล่าสุดจะมี
ดูพี่เอ็กซ์จะให้เราดูอะไรกัน
ให้เปิดท้ายหน่อยครับครับ
โอเคช่วยเปิดหน่อยค่ะกูแบงค์
นี่ เดี๋ยวฮะยังไงฮะนี่โอ้โห
อ๋อโอ้โห
อันนี้จะ
นี่
ผมยังไม่ได้เก็บงานมากมายนะครับแต่ว่ารอบหลังนี่ก็ไปเพิ่มไปเพิ่มตัวเนี้ยใช้อี
ค่ะ อ่า
แปดห้า เนี่ยมันต้องน้ำมันต้อง
ครับ
ถังน้ำมัน
เยอะต้องใช้ปั๊มกิ๊กสองตัวครับข้างหน้าก็
อืมอืม
อ๋อ
ใช้หัวฉีดประมาณ
ครับแบตก็ย้าย
ค่ะ
พันสองใช่ใช่แต่ต้องมี
มาไว้หลัง
โอ้คือ
ข้างหลัง
รถยังแบบ
ไม่ค่อยได้ใช้
แบบ
เนี้ยบมากอ่ะ
อันนี้คือเนียบจริงๆพี่อันนี้
ใช่ใช่
ใช
ปกติใช้ขับส่วนตัวหรือว่านานๆครั้ง
่
เดือนนึงสักครั้งบางทีก็ไม่ได้
ก็เขาบอกแล้วไง
อืม
ขับเลยเอามาใช้แบบไม่ไม่ค่อยได้
ว่าเก็บ
ต้องเก็บแล้ว
ใช้ครับจริงๆแล้วก็ทำงานไม่ค่อยได้ขับ
จอดเก็บไง
ครับ
ชอบรถแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อ่า อืมอันนี้ถือว่าเป็นพระเอกในตำนาน
อืม ใช่
ก็ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ถือว่า
นะครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นการ
ได้
คือ
ย้อนยุคเลยนะ
ถ้านับเป็นเรทก็ถือ
กระแสกำลังมาอ๋อกระแสมาใครมีไว้เป็นที่ครอบครองหรือเป็นเจ้าของนี่คือสุดยอดมากแล้วของพี่เอ็กซ์คือสภาพยังแบบ
ใช่ตอนนี้ยุคเก้าสิบกำลังกลับคืนชีพนะ ครับ
โหเนียบ
ก็เก็บ
เก้า
มาก
ไปเรื่อยๆเก็บงานไปเรื่อยๆ
สิบเก้า อ
เออ
นู่นนี่นั่นรถพวกนี้จริงๆมันเก่ามากแล้วตอนผมซื้อมานี่คือเก่าเลย
่าโอเค ครับ
ใช
ครับ
คือ่เก่าต้องมาบูรณะนู่น
อันนี้สุดท้ายแล้วผมต้องนะฮะพลาดไม่ได้หลายๆคนอยากจะฟังเสียงเครื่องแล้วว่า
อ่า
ยุคเก้าสิบนะฮะมีแบบเครื่องมันจะยังไงเสียงมันยังไงอยู่เดี๋ยวไปฟังกันครับอ่ามา
เครื่องยัง แน่นแค่ไหน ไปค่ะขอขอ
ตอนเลยนะ
โอเค
อนุญาตค่ะ
เดี๋ยวจะได้ดูนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่เอ็กซ์สตาร์ทได้ดูเนาะ
ครับ อืม
มาค่ะตากล้อง
นี่
นี่นี่
นี่
อยากจะบอกว่าเสียงโหดมาก
นี่ ครับ
ชอบเสียงมากเลย
อันนี้แบบเข้มนะเข้มเลยแบบ
ใช่
ดุดันอยู่
ดุดันดุดัน
เสียงมันจะดังดังกึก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 หน่อยเพราะว่าเพราะว่ารถพวกนี้มันต้องใช้แคมแคมมันจะ
ครับ
ค่ะ
สูงมันจะเหวี่ยงเครื่องตักตัก
อ่า
อ่า
ตักถ้าไม่มีแคม
ค่ะ
ไม่ได้ต้องใช้แคม
อืม
โอ้
เสียงมันดังเงี้ย
ก็คือภายนอกภายในก็คือเน้นเดิมๆอ่าแต่ก็คือเครื่องนิดนึงอ๋อ
เล่มเดิมครับแต่เครื่องมีนิดนึงเครื่องมีนิดนึง อ่า
เดี๋ยวขอลองดูลองดูสักนิดนึง
อ่าสัก
ลองดูสักนิดนึงนะ
อัดเลยครับ ได้เลยครับอัดได้เลยไม่เป็นไร
โกแบงค์ขอแบบแรงๆหน่อย
อ่ะโอเคจัดไปจัดไป
โอ้ โอเคโอเคโอเค
เป็นไงฮะ
ได้สุดสุด
เสียงได้เสียงได้
ผมบอกว่าเจ้าของน้ำตาตกกันไปเลยครับนี่
เจ้าของอยู่กับปานเหงื่อค่ะ
อ่าขอนั้นขออนุญาตปิดเครื่องนิดนึงนะฮะ
โอเคค่ะดับเครื่องเลย
ครับ
โอเค
โอเคได้ค่ะพี่เอ็กซ์เชิญทางนี้ค่ะ
ครับผม
อืม
ก็ถือว่าจุใจนะครับในสาย
อ่า กับ
เก้าสิบ กันว่าอย่างนี้
ยุคเก้าสิบเจ้าก็อดซิลล่าอ่าหรือ Skyline อาร์สามสิบสองจี
นะยุคเก้าสิบ คือ วันนี้มาเจอตัวจริงทั้งเจ้าก็อดซิลล่าแล้วก็พี่
ทีอาร์ นั่นเอง
จบ
เอ็กเชียงกงสุราษฎร์ธานีนะฮะเออ
พี่เอ็กซ์อ่า จ้ะ
นะครับก็เดี๋ยวพี่เอ็กครับนะฮะในส่วนนี้อ่าคลับของพี่เอ็กเนี่ยนะฮะมี ตัวนี้เป็นชื่อชื่อครับ
เออจริงๆแล้วเนี่ยคือคือผมอยู่สุราษฎร์มานานทีนี้เราเล่นรถซิ่งเมื่อก่อนก็เล่นรถแข่งรถซิ่งอะไรสเปซสปาตามวัยรุ่นธรรมดา
ครับ อืมครับพี่ ครับ
เดี๋ยวนี้คือพูดง่ายๆว่าคือถ้า เพื่อนเพื่อนฝูง
ครับ
ที่ว่าเล่นรถซิ่งในสายเนี่ยคือเขารู้จักกันหมดเลย
อ่า
อ่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะโทรหาเพื่อนฝูงมาก็มากันเต็มหมดครับ
ครับ
อ๋อ
มีตั้งแต่อาร์
ครับผม
สามห้า สามสี่จีฟีลงเซเวโร่รถเล็กๆดีทงเดียวเต็มไปหมด
ครับ
จ้ะ
ครับเพราะว่าเราเราก็เล่นรถแข่งมาก่อน
ผมครับ
โอเคแล้วเมื่อกี้อ่ะนิดนึงตอนที่สตาร์ทเครื่องแล้วคลัตช์มันดัง แบบว่ามันเป็นเอ่อเป็น
เอ่อครับดังเนี่ยถ้าถ้ารถทำเครื่อง
ครับ
ใช่มันเป็นคลัตช์ของอะไรอะคะ
ทำเครื่องระดับ มันใช้ของ โอ อาร์ ซี
อ่
อ
สามแผ่นอ่า
ามันจะเป็น
ืม
โออาร์ ซี
มันจะมันจะดังแบบว่าเป็น basic ของ
โอ อาร์ซี นี่เขาเรียกคัดกุ้งกิ้งเออเขาเรียกกุ้งกิ้งใช่
อ่าอ่าอ่าใช่ฮะ
มันอ่ะอ่าคือคือบางคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ย
ถ้ารถเดิมๆเนี่ยจะไม่ดัง พังหรือเปล่า
แต่
พังหรือ
ไม่พัง
จริงๆมันเป็นเสน่ห์ของเขา
เปล่า
ไม่
อ่า
นะ
เลยไม่เลย
อันนี้คือเป็น
เออ
ไม่ไม่พังไม่พัง
เสน่ห์ของคลัตช์อ่าก็คือโอเค
ครับอ่าโอเค
สังเกตได้เลยรถรถแข่งจะดังอย่างนี้
ครับ ครับ
อ่ารถแข่งจะดัง
ใช่ทุกคันอ่
อืม
อย่างนี้อ่าใช่ใช่ลองสั
ครับ
า
งเกตดูในสนามอะไรผม
ครับ
โอเค
ดังอย่างนี้
ถ้าใครจะติดตามนะครับผลงานของพี่เอ็กซ์เชียงกงสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มีเพจร้านหรือว่าเป็นยังไงพี่
มีเพจ
เออเพจร้านผมยังไม่ได้ตั้งแต่ว่าในใน
อ่ายังไม่ได้อ่ะ
อ๋อโอเคเป็นเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กผมก็ชื่อชื่อ
เฟซบุ๊กอ่าโอ
ดีกว่าเฟซบุ๊ก
ธรรมดา เฟซบุ๊กธรรมดา
เคก็ฝากเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กอ่า
ของพี่เอ็กซ์ไว้
เฟซบุ๊กชื่อ
เฟซบุ๊กชื่อ
ด้วยชื่ออะไรคะ
อะไรครับพี่
ชื่อธวัชชัยชื่อผมแหละชื่อธวัช
ครับ
ค่ะ
ชัยดิษฐ์อภัยธรรมดานะ
โอ
อ่าตาม
ครับเราจะ
เคธวัช
ด้านล่าง
ค่อยๆเช็คเข้าไปดู
ชัยตามด้านล่างนะคะ
ที่ขึ้นอยู่
ครับครับ
ครับ
ก็คือถ้าใครสนใจ
ครับ
อะไรเชียงกง
อืม เออเชียง
อ่า
อ่าก็คือทักเฟซส่วนตัว
กง ใช่ใช่
ครับ
พี่เอ็กซ์ได้เลยนะคะ
ใช่งาน ครับ
อ่าเบอร์โทรอะไรคะพี่เอ็กซ์
ศูนย์หกสี่ครับผม
ตาม
ศูนย์หก
ศูนย์หกสี่ใช่
ด้านล่างเหมือนกัน
สี่
ศูนย์หกสี่เก้าแปดสอง
ครับ
เก้าแปดสอง
เก้าหนึ่งห้าห้าครับครับครับ
เก้าหนึ่งห้าห้า นะคะจะติดต่อทาง
อืม
ครับเออเรื่องเรื่องอะไรรถ
เฟซบุ๊กก็ได้หรือว่าโทรตรงได้เลย
เบอร์ส่วนตัว
ได้ครับยินดี
ค่ะอ่าก็คือ
ครับ
ยินดียินดี
เป็นอะไหล่เชียงกงนะคะอยู่
ใช่ครับ
ครับ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ใช่อยู่อยู่อยู่ตรง
นี
อ่า
ข้ามตรง่ข้ามกับค่ายวิภาวดีรังสิต
อ๋ออยู่ตรงข้ามกับค่าย
ถนนเส้นอ้อมค่ายบิ๊ก
ครับ
วิภาวดีโอเค
ซีไปฝั่งโน้นนะอยู่
ครับ
ก็คืออยู่สายฝ่ายบางกุ้ง
ตรงนั้นจะมีป้ายใหญ่อยู่ครับ
ได้ครับ
อ่า
รับทำสีรถซ่อมรถอะไรพวกนี้ก็คือ
อ่า
อ่าครบวงจร
รถชนมาอะไรยังมา
ครบวงจรทุกแบบ
โอเคครบวงจร
มีมี
นะครับวันนี้ก็
ค่ะ
มีบริการ
ถือว่าจุใจ
ค่ะ
ก็ก็พอได้
นะครับพอสมควรนะฮะ
<laughs> ครับ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่เอ็กซ์
โอเคโอเค
ในส่วนของพี่เอ็
มากค่ะ
ขอบคุณ
กซ์นะครับ
ขอบคุณพี่เอ็กซ์มาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
ค่ะ
วันนี้ครับพวกเรารายการ
อ่า
Friend on Street นะครับจะไม่พลาดนะ
เฟซอาสตินะคะ
อ่าอ่า
ฮะ
ค่ะ
อ่าจะไม่พลาดคลิปของเราได้แม้แต่คลิปเดียวต้องทำยังไงหนูอาม
กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ
อ่าเข้าไปแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์วันนี้พวกเราสามคนผมก็แบงค์สายเผือกครับ
ค่ะหนูอามเม็ดมะยมค่ะ
และพี่เอ็กซ์เชียงกงสุราษฎร์ธานีลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย